อ่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งอัน หลังนี้ หลังนี้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ ใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างเรียบร้อย เป็นดินเบิดได้พี่น้องบ่เป็นปูนได้นี่ดิน ดินหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ เนี่ย ดินหน้าบ้านเฮานี่แหละยำ ยำใส่ ใส่แกบ ใส่แกบใส่แกบดำแกบ ขี้ฝุ่นเฮานี่แหละพี่น้อง เอามาก่อนี่อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่น้องเด้อ ด้านหลัง
เขาไปเอาลูกให้น้ำพอกับแม่
มันถือฝนมันก็เป็นหูจองบองเงียงแวงฝนสาดเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นดินบ่แม่นปูน ดิน
นายกเนาะอันเขากำลัง
เป็นดินหน้า
นักข่าวไปอัน
อันนี้แหละ
เป็นพยานให้แม่อันตามรัฐธรรมนูญ
ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาแน่ ป่าไผ่ นี่ป่าไผ่ป่าอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสนใจอยาก เฮ็ดคือเพิ่นเด้ออยากเฮ็ดคือเพิ่นอยากได้คือเพิ่นก็ มา ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เพิ่นให้ความแนะนำดีอยู่หรอก เพิ่นก็ว่าอยู่ไปอยากเฮ็ดคือเพิ่นก็มาสอบถามเบิ่ง เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เพิ่นสิ ออกแบบให้เพิ่นสิเฮ็ด พาเฮ็ดพาทำ นี่ครับเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นหลัง
ในห้อง
มี แต่แล้วมันนี่สี่สี่หลังแล้วพี่น้องสี่หลังห้าหลัง เฮ็ดเป็นรีสอร์ท นี่ครับ <coughs> เป็น งามบ่พี่น้องงาม เพิ่นออกแบบได้งามอยู่
บรรยากาศก็ดี
งามบรรยากาศก็ดี
เงียบสงบร่มรื่นเลยบอกเหมาะกับ มาพักผ่อน
เด้อพี่น้อง
นี่ สิเปิดเบิ่งอันนี้ค่ะ
อ่ะ
มันบ่รับสายเลย มันบ่บ้านสูเสีย
นี่ห้องที่สาม ลงไปเลยก็เป็นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะด้านหลัง
เก็บของมาเฮ็ดห้องหนึ่งมื้อนี้แล้วก็มาเบิ่งห้องสี่ให้เราเซ็นเซอร์แอร์อันเซ็นเซอร์อันเครื่องของแอร์น่ะมันบ่ทำงาน
อ่ะ
แม่นสงสัยบ่แม่นมันช็อต
เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งเบิ่งหลายๆห้องเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมุมหลายๆอย่างมุมหลายมุมหลายนั่น
มันอันนั่น
อ่ะ